ถ้าเราพูดถึงแค่สองชื่อแรกครับฮาลันด์กับ Odegard เราสามารถสู้ได้ทุกทีมครับฟอร์ท็อปบอกเลยครับว่าผมไม่คิดว่าจะมีทีมไหนในโลกที่มีช่องว่างระหว่างนักเตะที่ดีที่สุดกับนักเตะที่แย่ที่สุดได้มากขนาดนี้ พัฒนาเด็กๆที่ทักษะพื้นฐานสุดยอดครับครองบอลเลี้ยงบอลแต่กลับละเลยอีกกลุ่มนักเตะที่มีพละกำลังดุดันแข็งแกร่งเสียบปะทะหนักๆแทบไม่เหลือเลยครับถ้าเล่นสวยงามแพรวๆเกมรุกดีแต่เก็บชัยชนะไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Footballista นะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับทาง Mainstand Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งงานใหญ่ของเรานะครับ Footballista on Stage ครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันครับถ้าใครสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูรายละเอียดได้เลยนะครับเป็นคู่ใหญ่นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับลองจินตนาการตามนะครับถ้าในทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับคุณมียอดกองหน้าอย่างเออร์ลิง บลอฮาลันด์และคุณมีกองกลางจอมทัพอย่างมาร์ติน โอเดการ์ด เราสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างแน่นอนครับสองนักเตะนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มของนักเตะชั้นนำและกำลังสร้างผลงานอย่างสม่ำเสมอทั้งกับต้นสังกัดอย่างฮาลันด์กับแมนซิตี้และโอเดการ์ดกับอาร์เซนอลครับแต่พอกลับไปมองในนามของทีมชาตินอร์เวย์ครับปรากฏว่าสิ่งที่ผู้คนคาดหวังว่านี่แหละจะเป็นยุคทองกลับมาอีกครั้งของทัพไวกิ้งแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันอีกแล้วครับในรอบคัดเลือกศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดล่าสุดครับพวกเขาเสมอกับสกอตแลนด์ สามสาม ทำให้จบอันดับสามของกลุ่มนะครับปล่อยให้สเปนและสกอตแลนด์นั้นตีตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติส่วนโอกาสในการลุ้นตำแหน่งเพลย์ออฟจากเวทีเนชั่นลีกซึ่งนอร์เวย์นั้นอยู่กลุ่ม B นะครับปรากฏว่าในกลุ่ม B นั้นก็มีทีมที่ตีตั๋วเข้ารอบโดยอัตโนมัติไปแล้วสองทีมครับนั่นก็คือสกอตแลนด์นี่แหละครับอีกทีมก็คือเซอร์เบียครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์จะตกอยู่ที่แชมป์กลุ่มก่อนซึ่งสองทีมที่เหลือในกลุ่ม B ก็คืออิสราเอลกับบอสเนียคู่นี้แหละครับจะได้มาชิงตั๋วเพลย์ออฟกันนั่นหมายความว่ารอบคัดเลือกในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นอร์เวย์ก็ตกรอบครับจะหวังในพื้นที่ตำแหน่งเพลย์ออฟจากเวทีเนชั่นลีกก็ไปไม่ถึงดวงดาวครับเป็นอีกครั้งครับที่มันถูกตั้งคำถามขึ้นมาว่าในเมื่อคุณมีซูเปอร์สตาร์อย่างฮาลันด์และโอเดการ์ดทำไมนอร์เวย์ยังล้มเหลวอีกครั้งวันนี้ลองไป หาเหตุผลกันดูครับเผื่อจะได้คำตอบที่เป็นแนวทางกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาตินอร์เวย์นะครับ ผมย้อนแบบนี้ครับว่า รายการเมเจอร์หลักระดับนานาชาตินะครับฟุตบอลโลกเนี่ยนะฮะครั้งล่าสุดที่นอร์เวย์ไปก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ส่วนศึกชิงแชมป์ยุโรปก็คือยูโรเนี่ยนะฮะครั้งล่าสุดก็คือปี สองพัน ครับซึ่งในทั้งสองครั้งนั้นนะครับเอาเข้าจริงๆทั้งฮาลันด์และโอเดการ์ดเพิ่งลืมตาขึ้นมาดูโลกเองครับยังไม่รู้ภาษีภาษาด้วยซ้ำแต่ในทีมชุดนั้นก็ถือว่าสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับอย่างฟุตบอลโลกปี เก้าสิบแปด ก็สามารถเอาชนะบราซิลได้ หรือในศึกยูโร สองพัน ครับก็สามารถหักปากกาเซียนเอาชนะสเปนได้เป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมครับที่ยังไม่เคยแพ้บราซิลในเกมระดับชาติอย่างเป็นทางการนะฮะชนะสองเสมอสองและมีถึงช่วงหนึ่งครับที่นอร์เวย์นั้นไต่ขึ้นไปอยู่อันดับสองบนตาราง FIFA Ranking เป็นรองเพียงแค่บราซิลครับยุคนั้นเนี่ยนะฮะเต็มไปด้วยนักเตะชื่อดังหลายคนครับรูเน่บราเซตรอนนี่ยอนสันยานอาเก้ฟอร์ทอปหรือห้องเครื่องอย่างออยวินลีออนฮาเซนแต่ณปัจจุบันครับนอร์เวย์ตกมาอยู่อันดับที่ สี่สิบสอง ของโลกและบางช่วงบางตอนนะครับเคยตกไปไกลสุดเลยอ่ะก็คืออันดับที่ แปดสิบแปด ของโลกครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด จนกระทั่งมาถึงยุคนี้แหละครับที่เราได้เห็นทั้งเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ได้เห็นทั้งมาร์ติน เออร์เดการ์ดหรืออาจจะรวมถึงคนอื่นๆครับซันเดอร์เบิร์กครับห้องเครื่องจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคริสตอฟเอเยอร์ครับกองหลังจากเบรนท์ฟอร์ดหรือหัวหอกร่างโย่งอย่างอเล็กซานเดอร์โซลอสจากบียาเรอัลแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันอยู่ดีครับคนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดอาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดนั่นแหละครับหนึ่งในนั้นก็คือยานาเก้ฟอร์ทอฟครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวนะฮะแล้วก็ถือว่าได้รับความน่าเชื่อถืออยู่พอสมควรครับโดยเฉพาะในเวทีบุนเดสลีกาฟอร์ทอฟให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้ครับกับ The Athletic สื่อกีฬาออนไลน์ชื่อดังของอังกฤษนะครับสิ่งแรกที่เขามองเห็นก็คือช่องว่างระหว่างนักเตะที่ดีที่สุดกับนักเตะอาจจะใช้คำว่านักเตะที่แย่ที่สุดก็ได้มันกว้างเกินไปครับมันกว้างเกินไปฟอร์ทอปบอกเลยครับว่าผมไม่คิดว่าจะมีทีมไหนในโลกที่มีช่องว่างระหว่างนักเตะที่ดีที่สุดกับนักเตะที่แย่ที่สุดได้มากขนาดนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับและเขาก็ยอมรับว่าถ้าเราพูดถึงแค่สองชื่อแรกครับฮาลันด์กับโอเดการ์ดเราสามารถสู้ได้ทุกทีมครับแต่ที่เหลือครับเขาบอกว่าจริงๆไม่ได้ต้องการดูถูกใครนะแต่ถ้าพูดด้วยความจริงและความเคารพเนี่ยนักเตะกลุ่มก้อนที่เหลือเนี่ย ยังไม่ได้มีมาตรฐานที่เพียงพอและถ้าจี้จุดปีกก็คือบรรดากองหลังนั่นแหละครับโอเคครับบางคนอาจจะเล่นอยู่ในลีกของต่างประเทศแต่บางคนก็ไม่ได้เล่นอย่างต่อเนื่องเท่าไหร่ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อนอร์เวย์ครับถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มก้อนอย่างผู้รักษาประตูเอยันนาลันครับที่เพิ่งได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องกับเซบีย่าหรือคริสตอฟเอเยอร์ครับก็เริ่มยึดตำแหน่งตัวจริงกับเบรนท์ฟอร์ดได้แล้วแต่ในมุมมองของฟอร์ทอฟนะครับเขายังมองว่านอร์เวย์ยังขาดแกนหลักในแดนหลังซึ่งถ้ามองย้อนไปที่จุดเริ่มต้นจากการพัฒนานักเตะนะครับบางทีมันอาจจะเป็นที่ เรื่องของระบบหรือแบบแผนการฝึกซ้อมที่ทำให้นอร์เวย์นั้นขาดแคลนบรรดาแนวรับที่แข็งแกร่งที่ดุดันฟอร์ทอปใช้คำว่าเราซ้อมแบบจืดชืดเกินไปพวกเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลูกบอลวิธีการหมุนตัวแบบโยฮันคราฟการชิปลูกสวยๆน้ำหนักที่มั่นคงแต่สุดท้ายกลับไม่รู้ว่าจะชนะการแข่งขันได้อย่างไรถึงขั้นตั้งคำถามเลยครับว่าเซนเตอร์ฮาฟตัวใหญ่ๆเนี่ยมันหายไปไหนกันหมดทำไมเราไม่มีนักเตะแบบนี้เลยถ้าถามผมฟอร์ท็อปบอกว่าในฐานะของการเคยเป็นอดีตกองหน้าระดับทีมชาติเนี่ยถ้าผมเป็นกองหน้านะเจอกองหลังแบบนี้สบายมากครับอยากลงไปเล่นเลยครับเพราะมันอ่อนปวกเปียกเหลือเกินซึ่งถ้ามองในแง่ของแบบแผนการฝึกซ้อมอีกคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันก็คือลิฟ กุนนาสมัวคนนี้เป็นโค้ชทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีก็เป็นหนึ่งคนครับที่อยู่ในกลุ่มของการค้นหาบรรดานักเตะดาวรุ่งหรือระบบวิธีการพัฒนาการของเด็กดาวรุ่งต่างๆสมัวบอกว่าเด็กๆเติบโตขึ้นมานะครับผมเห็นมีแต่ทักษะการผ่านบอลการหมุนตัวหลบการครองบอลและอาจจะมีการเล่นแบ่งทีมกันบ้างในตอนท้ายซึ่งถ้าเราเอาแต่ฝึกกันแบบนี้ในแต่ละสัปดาห์มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่เราจะขาดแคลนบรรดาเด็กตัวใหญ่ๆเข้าสกัดแบบหนักๆดุดันหน่อยถึงแม้ว่ามันจะต้องแลกมากับทักษะการครองบอลก็ตามสมอลเล่าต่อครับในฐานะของการเป็นนักจิตวิทยาด้วยนะครับเขาเปรียบเทียบไปเห็นว่ามันเหมือนเราให้ยากับการรักษาไปแต่ทุกอย่างก็มีผลข้างเคียง นั่นคือเราอาจคิดว่าการฝึกแบบนี้จะมีผลดีขึ้นแต่มันคือการหยุดปั้นนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทิ้งไปเลยครับพวกเขาไม่มีโอกาสผ่านเกณฑ์ได้หรอกมันเหมือนเป็น mindset ที่ครอบอยู่ครับของวงการฟุตบอลนอร์เวย์พัฒนาเด็กๆที่ทักษะพื้นฐานสุดยอดครับครองบอลเลี้ยงบอลกระชากหนีหมุนตัวคลาสสิกสวยงามแพรวๆแต่กลับละเลยอีกกลุ่มนักเตะที่มีพละกำลังดุดันแข็งแกร่งเสียบปะทะหนักๆแทบไม่เหลือเลยครับมันเหมือนเป็นการแบบขาดตอนทางพันธุกรรมไปเลยครับซึ่งถ้ามองในแง่ของเหตุผลสิ่งแวดล้อมมันก็ถูกพูดถึงอีกครับว่าด้วยสภาพอากาศในประเทศนอร์เวย์นะครับเรารู้อยู่แล้วครับว่าโอ้โห การเจอแสงอาทิตย์นี่ในแต่ละปีนี่แทบจะนับวันนับเดือนได้เลยเพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสนามในร่มครับเล่นสนามหญ้าเทียมบ้าง ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลเล็กๆครับที่ทำให้บรรดาโค้ชในประเทศนอร์เวย์นั้นให้ระมัดระวังในการฝึกซ้อมและเน้นหนักในเรื่องของทักษะการเอาตัวรอดแต่ไม่ได้ปล่อยให้มีการปะทะหนักๆจนทำให้ตำแหน่งกองหลังหรือเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยมันขาดหายไปในมุมมองของสไตล์การเล่นที่มันดุดันแข็งแกร่งต่อให้คุณมีกองหลังก็จะเป็นกองหลังแบบครองบอลดีสายคลาสสิกเล่นสวยงามซึ่งบางครั้งมันอาจจะไม่เพียงพอต่อความสมดุลของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับถ้ายกตัวอย่างประเทศที่ใกล้เคียงกันอาจจะถูกเปรียบเทียบกับเวลส์ก็ได้ครับเวลส์มีประชากรราวๆสามล้านสองแสนคนครับและในช่วงหลังถือว่าสร้างผลงานบนเวทีระดับใหญ่ได้ดีมากๆครับไปถึงรอบรองชนะเลิศศึกยูโร สองพันสิบหก แล้วก็เข้าเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบสอง ได้ด้วยครับ คือมี สอง นักเตะที่เก่งกาจแน่ๆ อย่างเวลส์ก็มีเบล มีรัมซี่ นอร์เวย์ยุคนี้ก็มีฮาลันด์มี Odegard คล้ายๆกัน แต่ที่เหลือของเวลส์เนี่ยนะฮะเต็มไปด้วยความดุดันความแข็งกร้าว ประทะหนักเพื่อจะเอาชนะในการครอบครองบอล แล้วที่เหลือแนวรุกเนี่ยก็ปล่อยให้แกเรตเบลแรมซี่เล่นกันไป เอริกบัคเค่ครับ อดีตกองกลางของลีดส์ยูไนเต็ดและเคยเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาตินอร์เวย์ในศึกยูโร สองพัน เลือกจิ้มประเด็นนี้ครับว่าเวลส์กับนอร์เวย์เนี่ยไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ อย่างเวลส์อย่างที่เราบอกครับ ประชากร สามจุดสอง ล้านคน นอร์เวย์ก็อยู่ที่ราวๆ ห้าจุดสี่ ล้านคน แต่ความแข็งกร้าวนั้นแตกต่าง บัคเค่บอกเวลส์นี่นะครับคือแบบอย่างที่นอร์เวย์เคยเป็นมาในอดีต ทุกคนอยากเล่นฟุตบอลให้สวยงาม ในฐานะโค้ชคุณอยากชนะในเกมที่เต็มไปด้วยสไตล์สวยงาม แต่ถามว่ามันจำเป็นทุกนัดหรือเปล่า บัคเค่บอกว่าไม่ครับสำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นเวลส์เล่นดีได้สักเท่าไหร่ แต่พวกเขาก็แค่ชนะ หนึ่งศูนย์ โดยมีแกเรตเบลเป็นคนทำประตูชัย สิ่งที่บัคเค่พยายามจะสื่อก็คือ นอกจากขาดแคลนนักเตะในสไตล์ที่ดุดันแข็งแกร่ง บางทีมันต้องลืมไปก่อนครับไอ้เรื่องของความสวยงามแพรวๆอะไรต่างๆ เพราะสุดท้ายแล้วชัยชนะสำคัญที่สุด บัคเค่บอกว่าทุกคนอยากเล่นฟุตบอลสวยงามทั้งนั้นแหละครับ แต่ถ้ามองเราในอดีต สมัยก่อนนอร์เวย์ก็เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งความดุดันเนี่ยแหละครับ โดยที่ไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่าคุณจะเจอกับทีมอะไร หรือเล่นระบบแบบแผนอะไร แต่สุดท้ายเราสามารถเก็บชัยชนะได้ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราขาดหายไป ตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีการเล่นให้มันดูงดงามขึ้น เพราะพวกเรามีนักเตะระดับโลกอยู่ในทีม แต่มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะทุกอย่างมันต้องการความสมดุลครับ ถ้าเล่นสวยงาม แพรวๆ เกมรุกดี แต่เก็บชัยชนะไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นั่นคือโจทย์ใหญ่ครับ และอาจจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับอีกหลาย ๆ ทีมด้วยซ้ำที่คุณมีซูเปอร์สตาร์โดดเด่นขึ้นมา หนึ่งหรือสองคน แต่องค์ประกอบโดยรอบไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้น ถ้าเรายกตัวอย่างในกรณีที่บัคเค่ยกมานะครับ นอร์เวย์กับเวลส์คล้ายกันจริงๆครับ คุณมีซูเปอร์สตาร์ได้ แต่ที่เหลือก็ต้องพร้อมเป็นลูกหาบให้ได้ด้วย หรือการเล่นฟุตบอลสวยงามแพรวๆ เป็นเรื่องที่ดีไหมโค้ชอยากเห็นไหม ใช่ครับ แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์สำคัญมากกว่า มันต้องหาจุดลงตัวให้ได้ครับ ต้องหาความสมดุลให้ได้ครับ เพื่อทำให้ทีมนั้นสามารถรู้วิธีการในการที่จะเป็นผู้ชนะได้มากกว่า ได้รับคำชื่นชมว่าเล่นดีเล่นสวยแต่ไม่ชนะ อันนี้แหละครับคือโจทย์ใหญ่ ซึ่งถ้าคุยตรงๆก็คือ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่านอร์เวย์นั้นจะสามารถทำได้ดีขึ้นขนาดไหน แต่ที่แน่เออร์ลิง บราฮาลันด์ มาร์ติน โอเดการ์ดยังไม่มีโอกาสในการเข้าไปเล่นในรายการหลักเลยครับ ให้กับทีมชาตินอร์เวย์ บางทีมันอาจจะต้องคุยกันเป็นภาพใหญ่กันหน่อย ว่าจะต้องหากลุ่มนักเตะแบบไหน เพื่อเข้ามาสนับสนุนกลุ่มนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่โดดเด่นอยู่แล้ว รอติดตามแล้วกันครับ ว่านอร์เวย์จะทำได้สำเร็จหรือเปล่า หรือฮาลันด์กับ Odegard จะต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกไปอีกนานเท่าไหร่ คิดยังไงบ้างกับทีมนอร์เวย์ชุดนี้นะครับอลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีช่องทางสนับสนุนด้วยนะครับ กดขอบคุณใน Super Thanks ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ